สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ก็อยู่กับอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะ อ่า มาเบิ่งกันค่ะว่าของฝากหลายๆนี่อิ๋วได้มาแต่ไสผู้ใดเอามาให้นะคะ นี่เป็นของฝากจากหมู่นะคะ อยู่อุบลนะคะ เพิ่นเอามาฝากค่ะ มาเบิ่งถุงแรกกันนะคะ โอ้ เป็นข่าค่ะ เป็นข่า ต้มใส่ไก่แซ่บ ต้มไก่แซ่บ แล้วก็ลวก ลวกกินกับป่นนะคะ ลวกกินกับป่น ข่าพู้นนะคะ บักหลายหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งถุงนี้กัน หมูทอดนะคะ หมูทอด อุ้ย เป็นตาแซ่บแรง หมูทอด บักพริกค่ะ บักพริก โอ้ ได้บักพริกมาฝากพร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อ แจ่ว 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 เดี๋ยวดมเบิ่งก่อน หอมหอมค่ะ แจ่วอิหยังสักอย่าง เดี๋ยวค่อยเปิดเบิ่ง แจ่วนะคะ ถุงที่สามเป็นแจ่ว เอ้ย สี่ ข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างนะคะ ปลาดุกย่าง ถุงเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง เขียดค่ะพี่น้อง เขียดตากแห้ง อื้อหือ ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย เขียดค่ะ เขียด เขียดกับปลาดุกนะคะ แจ่ว เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ นึ่งข้าวร้อนร้อนเนาะบัดนี้พี่น้อง ดมเบิ่งก่อน โอ๊ย หอม หอมปลาแดก หอมข่า เออ เป็นตาบ่ายแซ่บแรงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหม่าข้าวนึ่งข้าวร้อนร้อน อิหยังนี่ บักขามหรือบักม่วง น่าจะเป็นบักม่วงนะคะ บักม่วง อ่า บักม่วงค่ะ โห ต้องขอบคุณมากมากนะคะ หมู่บอกว่าทางบ้านส่งมาให้ ยังอุตส่าห์เอามาแบ่งให้นะคะ หน่อข่า ตำแจ่ว บักม่วง ตำแจ่วอีก ปิ้งเขียดกับปลา บักพริก หมูนี่ค่ะ อู้ ตาแซ่บ เดี๋ยวอิ๋วสิไปนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็เอามากินนะคะ บายแจ่ว ทอดหมู อ่า ลวกบักอิหยังเกาะ ลวก อ่า หน่อข่าเนาะค่ะ อืม เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆ น้ำใจของหมู่ที่เอามาให้นะคะ ช่วงโควิดบ่ได้กลับบ้านกัน กะทางบ้านก็ส่งมาให้นะคะ ผู้ใดเอามาก็แบ่งกัน ทางอิ๋วส่งมาก็แบ่งให้หมู่ หมู่ส่งมาก็มีน้ำใจเอามาให้กันนะคะ จั่งใดพี่น้องก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้น้ำใจกลับมาคือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถึงน้ำใจที่เอามาแบ่งให้กันกินนะคะ ถ้าซื้อก็แม่นหลายบาทนะคะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็เอามาให้ฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้อิ๋วก็ขอขอบคุณหมู่หลายๆที่เอามาให้นะคะ และก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีจ้า